สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไม้แบตมิซูโน่นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Special Edition Japan ของเขานะครับนะฮะตัวไม้เนี่ยสีขาวนะครับ ดูแค่สีไม้ก็ซื้อแล้วนะครับนะฮะยังไม่ต้องเห็นสเปคก็ซื้อแล้วนะครับ สีสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวไม้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีถุงกำมะหยี่มาให้นะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ยมีถุงกำมะหยี่มาให้อยู่แล้วนะครับนะฮะและนี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับนะฮะ ไม้มิซูโน่เนี่ยปกติจะทำอยู่2สี3สีนะฮะก็จะมีขาวมีดำนะครับ แล้วก็จะมีกรมท่านะครับนะฮะและตัวนี้ก็จะเป็นไม้สีขาว ดูแค่สีไม้เนี่ยก็ควักตังจ่ายแล้วนะครับนะฮะสีไม้นะ Made in Japan นะครับ แล้วก็จะมีดอกซากุระที่ไม้นะครับนะฮะตัวนี้เป็น Fortius 20 IJ นะครับนะฮะเป็นตัวพิเศษจริงๆ ตัว special เลยนะครับนะฮะดูสีไม้นะครับ สีไม้เนี่ยไม่ได้ขาวนะ มันเป็นสีเหมือนมุกมุกนะครับ แล้วก็เล่นแสงได้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามองเนี่ยจะเป็นมุกออกฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ ดูตัวสีไม้นะครับ ไม้ JP นะครับนะฮะ SG นะครับ ตัวนี้สเปคเป็นไม้ 5U นะครับ G6 นะครับนะฮะ หัวไม้เกือบหนักนะครับนะฮะก็จะเป็นเฟกนะครับ เป็นก้านกลางนะครับนะฮะก็จะเป็นตระกูลสายไม้บุกอยู่แล้วนะครับ Fortius แต่ตัวนี้เป็น 5U ซึ่งเป็น 5U ที่บุกมันมากนะครับ แล้วหน้าไม้เร็วมากนะครับนะฮะตัวนี้ Made in Japan นะครับ ดูลายสวยมากนะครับ จะเป็นลายชมพูนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีมิ้นท์นะครับ โลโก้ตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพู อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีมิ้นท์นะครับนะฮะสวยจริง นะครับดูลวดลายนะครับ อย่างที่บอกครับไม้จะไม่เป็นสีขาวแบบขาวจัดนะ จะเป็นสีมุกนะครับ มุก นะครับ เวลาถูกแสงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แสงน้อยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นก้าน T10 นะครับ ตัวนี้นะครับ คืนตัวได้เร็วนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับ ดูลายไม้นะครับ เรามาดูความสวยของไม้กันก่อนเลย สวยจริงๆนะครับ สวยมากๆนะครับ สีขาวมิ้นท์นะครับ แล้วก็สีตัวพื้นไม้เนี่ยเป็นสีมุกนะครับ เวลาเราเล่นแสงเห็นไหมฮะ สวยมากนะครับ ก็จะมีดอกซากุระนะครับนะฮะตามเฟรมนะครับ ดูความสวยงาม สวยจริงๆนะครับ นะฮะเฟรมเป็น Aero Groove นะครับ เป็นเฟรม เรียกง่ายๆคือเป็นเฟรมเซาะร่องนะครับ ทั้งไม้เลยนะครับนะฮะเฟรมเซาะร่องเนี่ยเขาจะแข็งแรงมากนะครับนะฮะ ใครเคยใช้ไม้กำปูเนี่ยจะรู้ว่าไม้กำปูเนี่ยแข็งโป๊กจริงๆนะครับ พวกตระกูลเฮกซากอนนะครับนะฮะเฟรมเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะฮะเป็นเฟรมเซาะร่องนะครับ เรียกง่ายๆนะฮะ ดูสีไม้ลายไม้ลายไม้ไม่ได้ทำแบบ เป็นลายแบบสติกเกอร์นะลายเขาจะนูนๆหน่อยนะครับนะฮะเนี่ยเฟรมที่ผมบอกนะครับเป็นเฟรมเสาะร่องนะครับ เฟรมพวกนี้จะแข็งแรง แข็งมากคือไม้มิซูโน่เนี่ยเฟรมแข็งแรงทุกตัวอยู่แล้วนะครับนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟรมหนาเฟรมบางนะครับนะฮะไม้มิซูโน่เขาจะทำเฟรมแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ก็บวกได้สบายใจหน่อยนะครับนะฮะ ดูสีนะครับเห็นไหมฮะถ้าเกิดสีเนี่ยถ้าแสงน้อยหน่อยนะครับสีเขาจะออกมุกชมพูแต่ถ้าแสงมากหน่อยนะครับสีเขาจะออกมุกมิ้นมิ้นนะครับมุกม่วงๆเขียวๆนะครับเดี๋ยวเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาทำสีได้แบบงานเขาดีมากนะไม้มิซูโน่เนี่ยทุกตัวเลยผมบอกเลยนะครับนะฮะแล้วตัวนี้เป็นตัว special นะเขาทำสีแบบ เนี่ย ดูฮะเห็นไหมฮะ เขาจะเป็นสีแบบเหลือบๆนะครับชมพูนะครับถ้าแสงมากๆก็เหลือบๆเขียวๆนะฮะก็จะเป็นสีแบบ เวลาไม้เนี่ยเหลือบเนี่ยก็จะเป็นสีแบบของไม้เลยนะชมพูมิ้นนะครับนะฮะประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ อย่างที่บอกครับตัวไม้นะครับ น้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีคือไม้เนี่ยหัวเกือบหนักนะครับแต่มันเป็นไม้ 5U ไงนะฮะซึ่งมันเป็นตระกูลบุกอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับบุกดีนะครับบุกมันมากผมบอกเลย ยกหน้าไม้ได้เร็วมากนะครับยกไม้เร็วบุกมันนะครับก้านเด้งมิซูโน่เนี่ยจุดเด่นเขาอยู่ที่ก้านไม้กับ balance นะครับก้านเขาจะตีแล้วคืนตัวเร็วนะครับนะฮะแล้วก้านเขาเนี่ยจะไม่สถานที่แขนที่ไหล่นะครับนะฮะใครเคยใช้มิซูโน่จะรู้เลยว่าก้านเขาดีจริงนะครับแล้ว balance เนี่ยจะยกหัวไม้ได้เร็วนะครับถึงเป็นไม้รุ่นที่หัวหนักจริงนะครับนะฮะแต่เวลาตีเนี่ยเขาจะแบบเวลาเราถือเนี่ยมันจะไม่ถ่วงนะครับแต่เวลาลงไปตีนะครับน้ำหนักจะไปทางหัวไม้นะครับนะฮะไม้รุ่นนี้นะครับลูก save เนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าก้านเขาเป็นก้านกลางนะครับแล้วก้านมิซูโน่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องการคืนตัวแรงผลักนะครับนะฮะและรุ่นนี้นะครับนะฮะก็จะมีน้ำหนักไปที่หัวนะครับถึงเป็นไม้ 5U ก็ตามนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นไม้ 5U ที่เหมือน 4U มากๆนะครับหัวไม้มีน้ำหนักครับก้านนุ่มเด้งนะครับทำให้การ save เนี่ย save สบายแขนมากๆครับส่วนเรื่องลูกตบนะครับรุ่นนี้เป็นตระกูลสายบุกนะครับ Fortius นะครับนะฮะก็เรื่องบุกเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับนะฮะและตัวนี้เป็นไม้ 5U นะครับตัวนี้ลักษณะการบุกตบหนักนะครับตบมันมากแต่เป็นไม้ 5U ที่ยกน้ำหนักหัวได้เร็วนะครับนะฮะยกหน้าไม้ได้เร็วนะฮะซึ่ง Mizuno เขาอย่างที่บอกครับโดดเด่นเรื่อง balance ไม้นะครับนะฮะถึงจะเป็นไม้ตัวที่หัวหนักมากๆนะครับ แต่สามารถยกหัวไม้ได้เร็วนะครับนะฮะรุ่นนี้นะครับเรื่องลูกตบเนี่ยทั้งก้านทั้ง balance หัวนะครับนะฮะก้านกลางนะครับช่วยการสวิงอยู่แล้วนะครับและน้ำหนักหัวมีนะครับตบมันตบได้ต่อเนื่องจริงนะครับรุ่นนี้นะฮะใครที่ตบเข้าจุดนะครับแรงดีๆครับตบหายจริงนะรุ่นนี้นะครับนะฮะแต่สำหรับใครที่ ไม่ได้ตบหายตบแบบ ตบตายนะครับนะฮะสามารถตบบุกได้เรื่อยๆเลยนะครับตบเขาจี้เข้าจุดดีนะครับรุ่นนี้นะครับเราตบจิกด้วยนะครับนะฮะส่วนเรื่องลูกดาดนะครับนะฮะปกติไม้ที่ดาดดีๆเนี่ยจะเป็นไม้ที่ก้านแข็งหัวเบาๆนะครับนะฮะเนื่องจากไม้รุ่นนี้เป็นไม้ 5U นะครับเราก้าน T10 คืนตัวเร็วนะครับดาดได้ดีนะครับดาดลูกพุ่งด้วยเพราะว่าหัวไม้มีน้ำหนักนะครับเรื่องเกมรับนะครับสบายมากนะครับดีดสบายเลยนะครับเพราะไม้น้ำหนักไปทั้งหัวและก้านกลางด้วยนะครับดีดสบายดีดสบายมือใครที่เล่นรับเหนียวๆเนี่ยดีดไปครับดีดสบายครับตบมาเลยครับ <laughs> นะครับไม้รุ่นนี้นะครับส่วนเรื่องลูกหยอดนะครับอันนี้อยู่ที่น้ำหนักมือจริงๆนะครับนะฮะก็น้ำหนักมือใครน้ำหนักมือมันจริงนะแล้วก็การขึ้นเอ็นนะครับ ส่วนเรื่องการ control นะครับไม้รุ่นนี้เบานะครับด้วยก้านที่เขาคืนตัวได้เร็วทำให้ไม้ตัวนี้นะครับ control ได้ดีนะครับแล้วหัวไม้มีน้ำหนักนะครับสามารถวางน้ำหนักไม้ได้ดีนะครับนะฮะวางได้แม่นขึ้นนะครับนะฮะก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ออลาวมากนะครับเกมแบตเดี๋ยวนี้นะครับไม่ใช่ว่า ทุบทีเดียวหายนะครับนะฮะจะมีการเปลี่ยนเกมตีเร็วนะครับตบได้เรื่อยๆตบจี้ตบจิกนะครับนะฮะเกมรับสาย control นะครับหน้าเน็ตดีนะครับนะฮะรุ่นนี้นะครับนะฮะก็เหมาะกับสำหรับแบตยุคใหม่เลยนะครับนะฮะรุ่นนี้ตีได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะครับนะฮะ feel ตีไม้ตัวนี้นะครับถึงเป็น 5U ก็จริงนะครับแต่ feel ตีเนี่ยคล้าย 4U มากนะครับบุกดีรับดีนะครับนะฮะตบมันตบหายนะครับไม้ตัวนี้นะครับนะฮะใครสนใจไม้รุ่นนี้นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports นะครับแค่สีก็ซื้อแล้วสเปคดีต่างหากนะครับนะฮะก็วันนี้นะครับขอจบการรีวิวนะครับ Mizuno Fortius 20 IJ นะครับ Special Japan แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ